โอ้ลูกโอ้โอ้ เออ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 
เขาปูอุ้มเขาปูอุ้ม
ปูอุ้ม มามาปูอุ้มแล้วร้องเอออยู่กับย่าดีนะลูกอยู่กับย่าดี โอ้ ปูอุ้มแล้วร้องเลย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ เอ
เออใบสี แล้วหนูเป็นยังไงบ้างอะลูกยังแพ้ท้องมากอยู่ใช่ไหม ฮะ
เป็นพักๆนะครับคุณพ่อ
ไม่ร้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
ใบสีเป็นอะไรอ่ะ เอ้า คงจะเหม็นอาหารน่ะ เออลินเออตามไปดูใบสีสิ ตามไปดูซิว่าเป็นอะไรมากไหม
พี่ระบิน พี่พูดเหมือนกับว่านงเนี่ยอิจฉาน้องสะใภ้ของพี่อย่างนั้นแหละ นงต้องอิจฉาใครด้วยเหรอคะ นงแค่ไม่พอใจที่พ่อของพี่ไม่สนใจลูกเราเลยต่างหาก
ใครบอกว่าพ่อของพี่ไม่สนใจลูก ลูกเราต่างหากที่ไม่ยอมให้คุณพ่ออุ้ม
ก็แล้วมันเป็นความผิดของลูกเราเหรอคะ
ตาลูกจ้ะ คนสวยว่าไงลูก นี่อยู่บ้านกับคุณแม่เนี่ยเป็นเด็กดีลูกนะ เดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยจะรีบกลับมาหาหนูนะลูกนะ น้อง น้อง
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนผลย่อมตามที่ทำร่างกายจึง